คุณศักดิ์ชัยผมเนี่ยมีประสบการณ์
ครับ
ตอนไปตรวจโควิดรอบแรกนี่เห็นหมอเนี่ยห่างจากหมอไม่เกินสองเมตรเห็นหมออยู่ในห้องตรวจแล้วนั่งรอเตรียมแล้ว
เออ ครับ อา
เขาเดินมาบอกว่าถ้าถ้าถ้าเราไม่ตรวจให้คุณสุปันคุณสุคุณสุปันจะต่อยหน้าดิฉันไหมคะโอ้โหนั่งรอตั้งแต่ห้าโมงเช้า
<chuckles>
สองทุ่มไปนั่งอยู่หน้าห้องหมอเตรียมตรวจอยู่แล้ว
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ
นะฮะ
เออ
ผมเนี่ยผมเนี่ยภาษาภาษาปากีสก็บอกสตังไปประมาณสามสิบสี่วิ
<chuckles> ครับ
อืม
<chuckles> แล้วไง
คือนั่งสงบสติอารมณ์กับชีวิต
อะฮะเออ
เสร็จแล้วก็บทสรุปว่า
กลับบ้าน
คุณโชคดีมากนะนึกในใจนะ
เออ
คุณโชคดีมากที่มาพูดกับผมตอนอ่าอ่าหลังอ่าคุณมาพูดกับผมตอนนี้
ครับ
ถ้าสถานการณ์นี้เกิดสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย คุณพูดไม่จบประโยคหรอก
เออ อา
ใช่ไหม
อืม
<laughs>
เสร็จแล้วก็
คุณหลับไปแล้ว
อืม
เออเสร็จแล้วก็นั่ง
<laughs> ดุน่าดูเออ
นั่งเอปรากฏว่า อีกคนหนึ่งมาจากสระแก้ว
ครับ
เออเขาก็บอกว่าของคุณก็เหมือนกันนะคะ
เออ
เราประเมินแล้วมีความเสี่ยงน้อย
อืม
ครับ
ผมก็หันไปมองพี่คนนั้นเพื่อนผู้ร่วมชะตากรรม
อืม
แล้วก็บอกว่า แล้วผมจะไม่ได้รับการดูแลอะไรเลยเหรอครับผมมาตั้งแต่หกโมงเช้าคือมา
โอ้โฮ
มาถึงโรงพยาบาลหกโมงเช้าแสดงว่าออกเดินทางจากสระแก้วกี่โมงอ่ะผมคิดดูอ่ะ
อ๋อต้องมีตีสามตีสี่อะ
อืม
อะฮะ
อ่า
ครับ
แล้วทำไมกระบวนการคัด คัดกรองเนี่ยปล่อยเขาไปจนถึงหน้าหมอหน้าห้องหมอนั่งเก้าอี้ห่างจากผมเนี่ยประมาณ
เออ เออ ครับโอ้โฮ
เนี่ย แล้วพี่คนนั้นจะก็บอกงั้นเดี๋ยวคุณเอายาแก้ไข้เอาอะไรไปแล้วกันใช่ไหมพี่ก็บอกครับครับหันมาแล้วคุณสุปันจะไม่อะไรไปมั่งเลยเหรอคุณมาถึงโรงพยาบาลแล้ว
เออ อืม ครับ
ผมบอกอ๋อไม่แล้วครับเนี่ยเรามียาผมบอกว่าไอ้แบบเนี้ยผมพอมีความสามารถจัดหาได้เองครับเพราะนั้นไม่รบกวนโรงพยาบาล
เออ อ๋อ อืม
พอผมลุกจากก้าวเดินอ๋อไม่ต้องกังวลนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราจะเอาชื่อคุณเนี่ย
อืม
ปิดไว้ข้างฝาวอร์ดเลย
ครับอืม
เพราะว่าถ้าคุณมาแจ้งเนี่ยถ้าคุณเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณมาแจ้งเนี่ยเราจะได้รีบตรวจรักษาเลยไม่ต้องมาเข้าคิวใหม่ผมบอกว่าไม่ต้องกรุณาผมแบบนั้นแหละครับ
อะฮะ <chuckles>
อื ม
นั่นคือประสบการณ์ครั้งแรก
เออครับ
อืม
แล้วเนี่ยในฐานะที่เป็นคนข่าวติดตามวัคซีนมาเนี่ยคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมต้องพูดแบบภาษาบ้านๆผม
เออ
มันก็เลื่อนกันมาโดยตลอดนะเนี่ยอย่างวันนี้พี่น้องผู้ใช้แรงงานผมอะ
อา เออๆๆยังไง
จะไปฉีดกันอยู่พรุ่งนี้แล้วอะ
ครับ อืม
แต่รัฐมนตรีบอกว่าโอ้ขอเลื่อนปิดปรับปรุงสถานที่ฉีด
เออ เห็นไหมไม่ได้เลื่อน เห็นไหมไม่ได้เลื่อน ปิดปรับปรุงสถานที่ฉีด
ซึ่ง
แล้ว
<chuckles>
เชื่อไหมครับไอ้ประกันสังคมที่ผมรู้มาที่ได้เนี่ย
อ่า
อ่าฮะ
เป็นบริษัทขนาดใหญ่อยู่ในเมืองหลวงทั้งนั้น
โอ้
อ่า
นะไม่
ครับ
แต่แล้วเนี่ย
เออ
ในเครือพลังงานในเครือพลังงาน
โอ้
อ่า
ก็มีบริ
ในเครือพลังงาน
เอเจนซี่ก็มีนะฮะ
<chuckles> ครับ
เพื่อนผมเพื่อนผมนี่ก็ทำงานด้านแรงงานอยู่ก็เลยบอก
เออ เออ
แหม มันจะหยาบอ่ะนะเราก็ไม่อยาก เขาเขาก็พูดเอาเป็นว่าออกอากาศไม่ได้แล้วกัน
เออ อ่ะ
มึงจะสลับแต่ไอ้คำนี้ออกได้นะมึงจะสลับกันมันปิดปรับปรุงได้ไหมมึงเลื่อนปิดกันทีเดียวทั้งหมด
เออ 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 พร้อมกันหมดเลย ปิดปรับปรุงพร้อมกัน สี่สิบห้า จุดเลยนะ
อ่า แล้วยังมาแล้วยังมาบอกว่าไม่ใช่ปัญหาวัคซีนไม่มี
อืม
อ้าว
อ่าฮะ
ถ้าไม่
เออ
เพื่อนผมที่เป็น
โกหกก็ ถ้าไม่โกหกก็ไม่ใช่นักการเมืองเลยครับคุณสุปัน
<laughs>
เพื่อนผมที่ที่เป็นผู้เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ที่ อ่า แถวแถว
อ่า
ใกล้ๆสมุทรสาครน่ะ
ครับ
แกบอกอ้าว
เออ ครับ
เพราะว่าแกไอ้นั่นแล้วอ่ะเตรียมความพร้อมให้เจ้าไอ้พนักงานแกไปแล้วอ่ะแกบอกอ้าว
อ่า เออ อ่าฮะ แทนที่เขาจะได้ไปฉีดเออ
แล้วทำ ไงอ่ะ แล้วทำไง
ครับ อือฮึไม่มีใครรับผิดชอบ
เออ
อ่าฮะ เออ ก็คือ
นี่เป็นที่น้ำบ่อหน้า
ครับ
ใช่ไหมแต่พูดแบบปรัชญาเขาบอก
อือฮึ
ยังไม่ยังไม่เห็นกวางอย่าเพิ่งโก่งหน้าไม้
อืม
อืม
ครับ <chuckles>
ยังไม่เห็นกวางอย่าเพิ่งโก่งหน้าไม้
อืม
เออ เรา เรามักจะหลีกเลี่ยงไม่พูดความจริงกันตรงไปตรงมา
เนี่ย
ไม่มีก็คือไม่มี ขาดช่วงก็คือขาดช่วง ไม่ใช่บอกไม่มีขาดช่วง แต่ว่าบอกว่าต้องปิดปรับปรุงพร้อมกัน สี่สิบห้า จุดเนี่ยนะครับ ใครเชื่อผมก็คิดว่า คงไม่ต้องไปกินหญ้าแล้วล่ะ เออ
คุณ
ไม่
คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมผมพอ
ครับ
ครับ
คุณศักดิ์ชัยพูดเนี่ยผมนึกถึงคำว่า
อ่าฮะ
ไอ้คำว่าโกหกสำหรับสังคมไทยมันร้ายแรงขนาดไหน
อืม
นึกย้อนหลังไปพฤษภาจำได้ไหมฮะ
ครับ อ่าฮะ
ใครขึ้นไปแถลงว่าโกหกเพื่อชาติอ่ะ
ครับ ใครเอ่ย
แล้วเจอขยายความอ่ะแล้วเจอขยายความอ่ะเป็นไงล่ะ
เออ อ่าฮะ เออ
เบี้ยงเลย
อืม
แล้วก็ต้องไปเพราะเพราะคำว่าโกหกเพื่อชาติอ่ะใครล่ะ
อ่า อ่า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 ครับ
จำได้ไหมเมื่อตอนพฤษภา
ครับ ครับพฤษภาสามห้าอ่าฮะ
เนี่ยเขาถึงบอกว่าถ้าคุณ อ่าคุณไม่พูดความจริงเนี่ยแล้วคุณมานู่นนี่นั่นอ่ะระวัง
อืม อืม อืมฮึ อืมฮึ
อืม
ครับ นี่ นี่เรา เราฉีกตัวออกไปนอกประเด็นเล็กๆนะ <chuckles> จริงๆวันนี้ <chuckles>
เราเกริ่นไว้ประเด็นเดี๋ยวเราเกริ่นไว้ประเด็นสอง
ครับ
อืม